ไม่มีอะไรเสียตังตังแต่กระตังเออตังเด็ก ไปใส่คนละยี่สิบสามสิบไปยายไก่ ไปพี่ตังไปใส่บาตรไป
ไปเราเป็นเด็กลูกเราไปกัน
เอาพี่ไป
ไปใส่บาตรกันไป
เนี่ยไป
วิทยาสนธยาใส่กับเพื่อนเลย
บอกว่าจะเป็นสสในอนาคตนะเนี่ย เร็วเร็วเร็วไม่ทัน
เอาถ่ายรูปให้หน่อยใส่บาตรใส่บาตร
เฮ้ยงั้นก็ไม่ไปแล้วว่ะน้าแต๋วเขาบอกเรียกตากล้องถ่ายรูปก็หน่อยเขาใส่บาตร
วิ่งไป จังหวะมันเลย มามาเลยทำบุญ
เฮ้ยยา นิมนต์เข้ามาในนี้สิ
ทำบุญทำบุญ
นิมนต์เข้ามาในนี้สิ
เดี๋ยวดูผมบอกจอดไหนก็ซื้อจอดไหนก็ซื้อทำบุญมาก
นิมนต์มาในนี้เอาออกไปหมด
ไปบาท
กูแม่น้อยหน้ากูใส่มั่งกันว่า
ให้รวย ให้รวยดี ใส่เงิน
ใส่ให้เต็มบาทเลย
เต็มบาทแล้ว
อ่าใส่เงินอย่างเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวต้องบอกหลวงพี่ก่อนเว้ย กี่เปอร์เซ็นต์แล้วน้ำก่อนน้ำพ่อก่อน
พี่จะเสร็จกับวัดเลยเปล่า
เดี๋ยวรถไปส่ง นี่เรื่อยๆเรื่อยๆทีเดียวทีเดียวเลย
เต็มบาทเลยเว้ยเฮ้ย เต็มแล้วมาไม่ทันล้นบาทแล้ว เอาจริงๆ